กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ cartoondelivery X เลซากิครับผม และก็กลับกันมาแล้วกับรายการ <laughs> cartoondelivery สำหรับวันนี้เราจะกลับกันมาในเรื่อง Courage the Cowardly Dog กัน หลังจากที่เราห่างหายแล้วก็ไม่ได้ทำเรื่องนี้มาประมาณ 2 ปี เพราะว่าอะไรเพราะว่าอาทิตย์นี้คุณเลซากิติดโปรเจกต์ทำให้ดิมต้องหาคอนเทนต์เพื่อที่จะมาลงเองนั่นเองนะครับผมและสำหรับถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะฮะก็อย่าลืมกด sub ช่องคนหน้าตาดีแล้วก็เพี้ยนที่สุดในประเทศไทยให้ด้วยสำหรับคลิปเคอเรจวันนี้เราจะมารวมตัวร้ายในเรื่องดีกว่าแต่ดิมขอย้ำว่าไม่ทุกตัวเพราะว่าบางตัวเนี่ยมัน ดิมหาไม่หมดจริงๆแล้วบางตัวมันก็เอ๊ะจะตัวร้ายหรือเปล่าหรือว่าตัวดีหรือว่ามันเป็น anti-hero หรือว่ามัน ยังไงกันแน่แต่ว่าดิมก็เลยคัดมาเฉพาะตัวที่สร้างความวุ่นวายสร้างความปวดประสาทละกันถ้ามีความผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเพลินๆกันเลยไม่รู้มีกี่ตัวประมาณ30กว่าตัวได้อะไป ดีลเลอร์ชุดกล้วยผู้ที่ขายชุดกล้วยให้กับเคอเรจปรากฏตัวในตอน Thousand Years of Courage แต่สุดท้ายแล้วก็มาปล้นสมอเคอเรจอีกทีเพื่อ เบนตันทารันเทล่าเพื่อนสนิทของเออร์รอลวอนบกไฮม์สองซอมบี้นักถ่ายภาพยนตร์ปรากฏตัวในตอน Everyone Wants to Direct เคจันฟ็อกซ์หมาจิ้งจอกสุดเจ้าเล่ห์ปรากฏตัวในตอน Cajun Granny Stew และ Ball of Revenge ได้หลังหนุ่มเอเชียนักประดิษฐ์มีความสามารถในด้านเครื่องจักรและเทคโนโลยีปรากฏตัวในตอน Courage vs Mega Courage เฟร็ดช่างตัดผมสุดประหลาดผู้เป็นหลานชายของอูสทิสและเมอเรียลปรากฏตัวในตอน Freaky Fred เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่สร้างความปวดประสาทให้กับคนดูได้เป็นอย่างมากเลย แคสแมวสีแดงเจ้าเล่ห์นักต้มตุ๋นคู่ปรับตลอดกาลของเคอเรจผู้เชี่ยวชาญในการวางแผนหลอกเหยื่อปรากฏตัวครั้งแรกในตอน A Night at the Cat Motel และอื่นๆอีกมากมาย เลอแควกเป็ดนักต้มตุ๋นเพื่อนแคสผู้มีทักษะในการหลอกล่อเหยื่อและความเจ้าเล่ห์พอๆกันแถมมีสติปัญญาที่ชาญฉลาดและคำพูดด้านจิตวิทยาสูงปรากฏตัวครั้งแรกในตอนดร.เลอแควก Amnesia Specialist มาแบ็กแม่ของอูสทิสเจ้าของบริษัทวิกผมอย่าง Pro Industry ปรากฏตัวครั้งแรกในตอน Mother Day และอื่นๆอีกมากมาย Snowman หุ่นน้ำแข็งนักวิทยาศาสตร์ผู้มีอุปกรณ์ในการยิงรังสีแช่แข็งและระเบิดหิมะปรากฏตัวครั้งแรกในตอน The Snowman Comet Space Chicken ไก่อวกาศผู้กำจัดไก่ทุกตัวในฟาร์มของเคอเรจมีอาวุธคือปืนยิงเลเซอร์เปลี่ยนรูปร่าง ปรากฏตัวตั้งแต่ตอน pilot ของเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 1996 ชื่อตอนว่า The Chicken from Outer Space และอื่นๆอีกมากมายเป็นการ cameo เวอร์โม สัตว์ดุร้ายขี้โมโห มีความสามารถในการขุดดินขั้นสูง ผู้ที่กัดใครแล้วคนนั้นต้องมีนิสัยที่ดุร้ายคล้ายกับสัตว์ชนิดนี้เช่นกัน ปรากฏตัวครั้งแรกในตอน Night of the Wormhole ฟิลซิลี่จระเข้ผู้หยิบยื่นชื่อเสียงให้กับครอบครัวของเคอเรจผู้ตระเวนเก็บเหยื่อเพื่อสร้างเป็นหุ่นกระบอก ปรากฏตัวครั้งแรกและครั้งเดียวในตอน The Great Fusilli Perfectionist มนุษย์ป้าผู้ยึดมั่นความสมบูรณ์แบบและบทเรียนกับการฝึกฝนที่ทำให้เคอเรจนั้นเก็บไปฝันร้าย ปรากฏตัวในตอน Perfect มุสตาฟาอัลแบคทีเรีย จุลินทรีย์ผู้ที่พยายามควบคุมระบบประสาทและจิตใจของเมอเรียล ปรากฏตัวในตอน Mission to the Sun มอนโด สัตว์ประหลาดในคราบนักมายากลหนุ่มหล่อ ผู้ใช้เวทมนต์เปลี่ยนให้เมอเรียลกลายเป็นสัตว์ประหลาด ปรากฏตัวในตอน Mondo Magic Mattress Demon ปีศาจที่อาศัยอยู่ในที่นอนของเมอเรียลที่สั่งมาใหม่ และเปลี่ยนให้เธอกลายเป็นปีศาจเหมือนกัน ปรากฏตัวในตอน Demon in the Mattress มาเรียและมาโนสองสามีภรรยาผู้มีสามีเป็นข้อมือ เป็นนักต้มตุ๋นมืออาชีพ ปรากฏตัวในตอน Muriel Meets Her Match King Ramses ผีของฟาโรห์จากอียิปต์โบราณ ผู้นำโรคระบาดทั้งสามมาที่บ้านของเคอเรจเพื่อทวงแผ่นหินโบราณคืน ปรากฏตัวในตอน King Ramses Curse King of Flan ชายรูปร่างอ้วนราชาแห่งขนมเค้กฟลาน ผู้สามารถสะกดจิตเหยื่อของเขาผ่านป้ายโฆษณา ให้กินขนมของเขาอย่างไม่มีหยุด ปรากฏตัวในตอน King of Flan King Buffo ราชาแห่งฝูงกบที่พาบรรดากบทั้งหลายบุกเข้ามาในบ้านของเคอเรจและบังคับให้สร้างสระว่ายน้ำกลางบ้าน ปรากฏตัวในตอน Face of the Blue Fox Jam Monster ปีศาจแยมที่แคสสร้างขึ้นมาเพื่อลักพาตัวครอบครัวของเคอเรจปรากฏตัวในตอน Cat's Candy จิสวีวิลสุภาพบุรุษแมลงวันพ่อบ้าน ผู้อาสาเข้าไปเป็นคนรับใช้ และค่อยๆ ดูดกินพลังงานชีวิตมนุษย์ ปรากฏตัวในตอน Evil Weevil ไวรัส ไวรัสรูปร่างคล้ายงูเขียวที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของ Courage ปรากฏตัวในตอน Hard Drive Courage Evil Plant พืชผักกินคนสุดอันตราย ปรากฏตัวในตอน Dome of Doom Evil Empress ฮองเฮาปีศาจชาวจีน ผู้ให้หลานอย่างดีหลังจับเมอเรียลมาเลาะกระดูกหากเคอเรจไม่ยอมไปหาหนอนไหมวิเศษมาเพื่อเพิ่มพลังงานชีวิต ปรากฏตัวในตอน Squatting Tiger Hidden Dog อลิซากับอไลซาสองพี่น้องแฝดสยามช่างฝีมือ ผู้รักในการเย็บปักถักร้อย ที่ตะเวนเย็บเหยื่อและเก็บวิญญาณนับไม่ถ้วนลงในผ้าห่มของเธอ ปรากฏตัวในตอน The Quilt Club ดรเจบิล เซลแมนหนูนักวิทยาศาสตร์ผู้ขายเครื่องดูดฝุ่น เพื่อหวังจับมนุษย์มาทดลอง ปรากฏตัวในตอน Human Habitat Cruel Veterinarian สัตวแพทย์ผู้โหดร้ายเป็นคนทำหน้าที่นำพ่อแม่ของเคอเรจส่งไปสู่อวกาศ นับว่าเป็นศัตรูคนแรกของเคอเรจปรากฏตัวในตอน Remembrance of Courage Past คลาย The Fog Spirit วิญญาณหมอกอาภัพรักผู้โหยหาคู่รักของเขา ปรากฏตัวในตอน The Fog of Courage Black Puddle Queen ปีศาจทะเลผู้สวยงามเจ้าเสน่ห์ผู้ล่อเหยื่อลงน้ำเพื่อกิน เป็นอีกหนึ่งในตัวร้ายที่ได้รับการยกย่องว่าเป็น signature ของเรื่องนี้เลย ปรากฏตัวครั้งแรกในตอน Queen of the Black Puddle Big Toe เชื้อราเท้าซ้ายที่ดูดกลืนร่างของอูสทิสไป ปรากฏตัวในตอน The Crunching Foot และ Ball of Revenge Big Bayou งูพิษลำธารสีแดงผู้หลงตัวเอง ผู้มีความหลงไหลและคลั่งไคล้ในมนต์ดำ ปรากฏตัวครั้งเดียวในตอน The Uncommon Cold Windmill Vandals กลุ่มคนป่าเถื่อน 4 คนที่จะปรากฏตัวทุกครั้งเมื่อกังหันลมหยุดหมุน ปรากฏตัวในตอน Windmill Vandals Velvet Wig ผีนักเปียโนเพลงแจ๊สชื่อดัง ปรากฏตัวทุกครั้งที่แผ่นเสียงของเขาเริ่มเล่น ปรากฏตัวในตอน Record Deal Sandman ราชาแห่งการนอนหลับที่นอนไม่หลับ อาศัยอยู่ในปราสาททรายกลางป่า ผู้มาขโมยทรายแห่งการหลับไหลของเมอเรียล จนทำให้เธอนั้นนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นราชาแห่งการนอนหลับก็เลยนอนหลับแทนเมื่อเมอเรียลนอนไม่หลับ ปรากฏตัวในตอน The Sandman Sleeps เป็ด ลูกเป็ดที่ดูไร้เดียงสาแต่ที่แท้จริงเป็นนักฆ่าโรคจิต ผู้ที่จะมาฆ่าเมอเรียลและเคอเรจด้วยวิธีต่างๆ เพื่อหวังให้อูสทิสนั้นเป็นของตัวเอง ปรากฏตัวในตอน The Precious Wonderful Adorable Lovable Duckling <laughs> Spirit of the Harvest Moon วิญญาณแห่งดวงจันทร์ ผู้ร่ายคาถาทำให้บ้านของเคอเรจเกิดเหตุการณ์แปลกๆ ปรากฏตัวในตอน The House of Discontent และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เพราะว่าหาได้เท่านี้ นี่เลยอูสทิสแบ็กคุณตาชาวนาคางยื่นสามีของเมอเรียลผู้เป็นปรปักษ์กับทุกสิ่งอย่าง และเคยอยู่ในสมาพันธ์วายร้ายด้วย นับว่าเป็นตัวร้ายตลอดกาลของเคอเรจมีคำติดปากคือเจ้าหมาโง่ แล้วก็ปรากฏตัวทุกตอน และก็จบกันไปแล้วกับคลิปรวมตัวร้ายนั่นเอง บางตัวก็ไม่ใช่ตัวร้ายหรอกดิมใส่มาเป็นแก๊กเฉยๆนะ แต่ว่าให้ดูว่าโอ้โหมันมีเยอะขนาดนี้เลยดิมยังหาไม่หมด เอาเป็นว่าดิมมีคำถามที่จะถามทุกคนครับ ทุกคนคิดว่าเนี่ยไอ้พวกตัวร้ายที่เราดูกันไปเนี่ย30กว่าตัวเนี่ย ทุกคนคิดว่าใครแสบที่สุด เดี๋ยวดิมจะมาจัด 5 อันดับในอนาคตนะ 5 อันดับตัวร้ายที่แสบที่สุดในเรื่องเคอเรจและสำหรับวันนี้ cartoondelivery X เลสกิก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสำหรับวันนี้ bye.